สวัสดีค่ะ
วันที่
สวัสดีค่ะทุกคน
วันอังคารที่เท่าไหร่วะ
สิบหก
วันอังคารที่สิบเจ็ด
เออสิบเจ็ด
วันอังคารที่สิบเจ็ดเดือนสิบปีหกหกหวยออกครับ
ลืมไปว่าหวยออกแล้ว
อังคารที่สิบเจ็ดนะครับผมล่าสุดเลย
สิบเจ็ดตุลาคมหกหกค่ะ อ่ะ ของเข้าเหมือนเดิมนะคะ
คลิปลง เช้านี้เลยครับ
ค่ะ อ่ะ เช้านี้มีอะไรมาบ้าง เหมือนเดิมเดี๋ยวจะรีวิวให้ดูนะคะ รูปแบบรองเท้าที่ร้าน
แปดโมงเช้า
<coughs> ที่เราส่งกันคู่ละร้อยห้าสิบเนี่ย มีแบบไหนบ้าง ลองดู ก็จะเป็น Nike Adidas เลยค่ะ อ่ะ ตัวนี้ Adidas นะคะ ลูกค้าเข้ามาคัดได้เลย พิกัดศาลายานะคะ พุทธมณฑล อ่า อำเภอพุทธมณฑลค่ะ ศาลายามหิดลเนี่ย อ่า พุทธมณฑลสายสี่สายห้าใกล้ๆ อ่า อันนี้ Adidas นะคะ ก็จะเป็นแนว ทุกแนวแหละ ผสมกัน ทั้งใส่เที่ยว ทั้งเล่นกีฬา ใส่ลำลอง ใส่ทำงานได้หมดเลย จะเน้นแต่ยี่ห้อดีๆ ดังๆเลย ก็คือ Nike Adidas อ่ะ ตัวนี้ Kappa นะ Kappa นี่คือยี่ห้อดีมากเลยนะทุกคน แล้วก็ อ่ะ Prospect ค่ะ ตัวนี้เป็นแบรนด์ Prospect นะ แล้วก็ Nike Air ค่ะ ส่วนต่างจังหวัดอ่ะ เราก็ให้เลือกเองได้เลยนะคะ ด้วยการเปิดกล้องทางไลน์เลย เปิดวิดีโอทางไลน์ค่ะ อ่า ตัวนี้ก็สวย คืออะไรที่อ้วนๆอ่ะ ตอนนี้มาแรงมาก ขายดีมากเลยนะ จะบอกให้ ทรงอ้วนๆนะ ยี่ห้ออะไรก็ช่าง ตัวนี้คือ Adidas ค่ะ อืม อันนี้ New Balance อ่า คลิปนี้จะเป็นไซส์หลักๆก็จะเป็นไซส์ผู้ชายเลยเนี่ย เปิดมาก็มีแต่ ไซส์ผู้ชายเลย นี่ Adidas นะคะ <coughs> แล้วก็ Adidas อีก เห็นไหม Adidas ค่ะ Nike นะคะ Nike อ่า Adidas อีกแล้วค่ะ แล้วก็ Nike ค่ะ วันนี้วันอังคาร เช้าวันอังคารเลยมาเปิดกระสอบเช้าวันอังคารที่ สิบเจ็ด นะคะ สิบเจ็ด ตุลา อ่ะ Adidas ค่ะ ของเข้าทุกวันน่ะ ก็จะรีวิวอย่างน้อยอาทิตย์ละสองครั้ง วันธรรมดานะคะ แล้วก็ใครสนใจก็นัดเข้ามาคัดได้ ตอนนี้เป็น New Balance นะคะ แล้วก็ Nike ค่ะ เห็นไหม มันก็จะคะเลยทั้งใส่เที่ยวทั้งลำลอง ตัวนี้คือ อ่า ซาลาเซนเจอร์ ซาลาเซนเจอร์ก็คือแมวกระโดด เราเรียกสั้นๆว่าคือแมวกระโดด เพราะมันเป็นแมวกระโดด ไนกี้ แล้วก็ Adidas ค่ะ คลิปนี้ก็จะเปิดให้ดูประมาณ สามสี่ กระสอบอะ ก็ร้อยกว่าคู่เหมือนเดิมค่ะ สองร้อยอ่ะ อืม ไนกี้ค่ะ ไนกี้ Adidas นะคะ Adidas อืม ตัวนี้ก็ Adidas ค่ะ แล้วก็ Nike อ่ะ ตัวนี้เป็น เขาเรียกว่าอะไร เป็นผ้าใบอ่ะ เป็นสไตล์ Converse แต่เป็นเนื้อผ้าเลย Fila ค่ะ Fila อ้วน Fila อ้วน ทรงอ้วนๆอ่ะ ตัวนี้คือ Fila Fila ทรงอ้วน พูม่าค่ะ แล้วก็ไนกี้ อ่ะ ตัวนี้เป็นงานลำลองเห็นไหม เป็นทรงเรียว เราจะเรียกว่าทรงเรียว ตัวนี้คือไนกี้ทรงเรียว เป็นหนังเลย เป็นหนังสีดำ Adidas ค่ะ แล้วก็ไนกี้ ไนกี้นะคะ <coughs> สวยไหมล่ะ สวยสิ อ้าว ดูต่อนะ แบบแป๊บนึง ไปกระสอบก่อน
มีทั้งงานลำลองมีทั้งกีฬาครับผม งานที่ขายดีก็จะเป็นพวกไนกี้ขาวดำดำขาวนะครับไนกี้ไอดัสอะไรพวกนี้แหละ ที่เป็นทรงกีฬานะครับผม ถ้างานใส่เที่ยวก็จะเป็นงานผ้าผสมงาน ลำลองงานทรงเรียวอะไรเงี้ยครับก็จะมีปนกันมานะครับ
เนี่ยเป็นผ้าใบเนี่ยชูเพนนะตัวนี้
อ่าก็เนี่ยเป็นงานลำลองแต่เป็นของตระกูลชูเพนนะครับผม
เป็นผ้า
เขาเรียกงานผ้าเป็นงานลำลองอันนี้ก็เป็นงานผ้างานใส่เที่ยว
ไนกี้
ก็มีงานใส่เที่ยวกับกีฬาครับผม อากาศดีแล้วนะมือใหม่หัดขายก็ช่วงนี้อากาศดีแล้วไม่ต้องกลัวเรื่องฝนแล้วนะครับผมหมดแล้ว
เนี่ยเนี่ย เป็นผ้าใบ
หมดแล้วฝนหมดไปแล้ว ช่วงนี้ก็ขายกันเต็มเลยนะครับผมก็มีโอกาสนะครับใครสนใจก็รีบทักมาเลยแล้วกันไม่ว่าจะเก่าใหม่เพราะว่าถ้าเกิดว่าจริงๆช่วงหมดฝนเนี่ยลูกค้าจะค่อนข้างเยอะ
รีบอก
บางที
ฟิล่าค่ะ
อย่างเช่นอาทิตย์ที่แล้วเหมือนเงียบๆก็ เพราะมันหยุดยาวก็ปล่อยไปหมด
ปล่อย เราปล่อยกันรัวๆเหมือนกัน
เราก็ว่าจะลงอีกคลิปก็ไม่ได้ลงอยู่ดี เพราะว่าก็มีลูกค้าวิดีโอคอลไปขายต่างจังหวัดนะครับต่างจังหวัดก็รู้สึกหมดฝนแล้ว
ไนกี้ค่ะ
หมดฝนไปแล้ว
ฟิล่านะคะ
ตอนนี้ภาคกลางภาคใต้อย่างเดียวนะครับผม ใครอยู่อีสานเหนือก็ลองไปขายดูครับถนนคนเดินนะครับ ตามถนนคนเดินจังหวัดต่างๆอะไรประมาณนี้นะครับผม
ไนกี้ค่ะ
แนะนำสถานที่ขายสำหรับมือใหม่นะครับเพราะตอนนี้ตลาดเปิดแล้วอะไรที่เป็นถนนคนเดินหรือตลาดขายดึกๆนะครับจะดี
ตลาดที่มีระยะเวลาขายยาวอ่ะ
อ่าจะดีนะครับจะดี
ฟิล่าค่ะ
ดูเอาแล้วกันนะครับจริงๆของมันลงทุกวันนะแต่ว่าผมไม่ได้ถ่ายทุกวันแค่นั้นเอง
อืม
มันมันมีลูกค้าที่ขี้เกียจถ่ายเพราะรองเท้ามันเยอะมากก็ดูอย่างข้างหลังพี่น้ำนะครับนั่นก็ประมาณร้อยกว่าคู่ อันนั้นของเมื่อวานนี้ตอนบ่ายนะครับเปิดไว้
ฟิล่านะคะ
เปิดไว้เลย แต่ไม่ได้ถ่ายเมื่อวานไม่ได้ถ่าย
แล้วก็ไนกี้
วันมันบ่ายๆมันมาถึงเย็นๆแล้วอะไรเงี้ยครับ
ไนกี้ล้วนเลยค่ะ อาดิดาสนะคะ
อังคารที่สิบเจ็ดนะครับผม อังคารที่สิบเจ็ดนะครับผม เปิดตอนประมาณ เจ็ดแปดโมงนะครับแปดโมงเช้านะครับดูในกลางหลังเอาแล้วกัน แปดโมง
ใครชอบหรือใครขายเกรดนี้อยู่นะก็เข้ามาคัดได้เลย
เกรดนี้ดีเลยล่ะบอกให้ดีงานขายดีเลยครับเกรดเนี้ย
ขายง่ายมันขายง่าย
ไม่ต้องไปหาแล้วส่งแค่ร้อยห้าสิบนี้ถูกสุดแล้วไม่มีใครขายเกรดนี้ไม่มีใครขาย
แล้วก็ขายง่ายสุดแล้ว
ถูกกว่านี้อยู่แล้วถ้ามีก็มีตำหนิแล้วของเราไม่มีตำหนิเขาเลย
นิวบาลานซ์นะคะ
รองเท้าเหมือนกันนะครับไอ้เรียกเกรดเขาต้องดูตำหนินะครับ
อ่าแล้วก็จะเน้นของเราจะไม่มีขาดเย็บนะ
ขาดหรือไม่ หน้าเท้าไม่ต้องกลัวนะครับ
หน้าเท้าจะไม่มีขาดเย็บค่ะ
ต้องดูให้ดีอะดูไม่เป็นไม่รู้เรื่องบางทีเหมามามองไม่ออก
เนี่ยหน้าเท้าเนี่ยจะไม่มีขาดเย็บนะ
นะครับผม สบายเลยครับเบอร์ใหญ่ๆด้วย ถ้าจะเอาใหญ่กว่านี้ไม่มีครับ
อาดิดาสค่ะ
<laughs> บอกก่อนเลย รองเท้าใหญ่กว่านี้ก็คงไม่มีแล้วล่ะมันมีมาตรฐานแค่นี้แหละผมคนไทย ส่วนไอ้ใครที่ว่าลูกค้าที่ไหนจะมาซื้อเบอร์ใหญ่ๆอ่ะอยากได้เบอร์นู้นเบอร์นี้คนใหญ่เยอะออกงั้นก็เลิกขายตรงนั้นเลยเชื่อผม
ไนกี้ค่ะ
<laughs> ไม่งั้นมันก็ไม่มีขายหรอก มันก็มีสี่สิบสี่สี่สองสี่สามเนี่ยแหละมาตรฐานทั่วแล้ว
แวน
ผมสูงร้อยแปดสิบผมยังจ่ายอยู่แค่สี่สองเลย สี่สองสี่สามเลยสี่สี่อะไรเงี้ย เป็นบางรุ่นนะบางทีรองเท้าคนละทรงมันก็คนละเบอร์อีก
ไนกี้นะคะ
นะครับผม พูดยาก
Nike Air ค่ะ
เนี่ยถ้าใครหา Nike Air อย่างเดียวไม่ต้องมาหาร้านผมนะมันมีเป็นบางคู่ Nike Air ก็จะโดดส่งไปสามร้อยห้าสิบ
แวนค่ะ
แวนมีนะครับแวนเวิร์ดมีเป็นรอบๆนะครับ ผมส่งราคาเดียวครับร้อยห้าสิบหมด
Adidas แล้วก็ Nike ค่ะ เนี่ยคู่ละร้อยห้าสิบหาได้ที่ไหนอะ
ส่งครับส่งร้อยห้าสิบส่งจำนวนห้าสิบคู่นะครับผมมันเหมือนถูกนะจริงๆเวลาเขาไปขายกันก็ขายสองร้อยกว่าสามร้อยกว่านะแล้วแต่แต่ผมส่งแค่ร้อยห้าสิบ
ที่นี่เลย เรามี ไนกี้นะคะ ใช่
จะไปตั้งราคาขายเท่าไหร่ก็แล้วแต่ลูกค้านะครับ
โปรสเปกค่ะ
ตามใจลูกค้าเลย
อืม เราสามารถตั้งได้เลยอะ อยู่ที่เราเลย
ตั้งได้เลยไม่ต้องคิดมากเลยจะขายสองร้อย สองร้อยกว่าอะไรราคาเท่าไหร่ได้หมด
อืม แล้วแต่เราตั้งเลย
เปิดให้ดูประมาณสี่กระสอบแล้วนะครับ ลองดูนะครับ ไม่ว่าจะเป็นงานกีฬางานใส่เที่ยวนะครับงานผ้าจะน้อยนะครับงานผ้าจะน้อย ใครที่หางานผ้าอยู่ก็จะน้อยๆ ซึ่งจริงๆก็ส่วนมากลูกค้าทุกคนก็มาต้องคัดหลากหลายอยู่แล้วครับผม คัดให้มันหลากหลายนะครับ
พูม่าค่ะ
คัดให้มันหลากหลายอย่าคัดแบบเดียวไปขายนะครับเดี๋ยวมันจะอยู่ไม่ได้
แล้วก็ฟิล่า
ขายพยายามขายมันหลากหลายนะครับมือใหม่หัดขาย
Nike Air ค่ะ อ่า ทรงอมตะเลยค่ะ Discovery นะคะ
Discovery เรียกว่าทรงอ้วนนะครับสำหรับคนตัวใหญ่นะครับ
Discovery
เจอทรงนี้ก็บางทีก็ชอบ คนก็ชอบก็ชอบบางคนไม่ชอบก็ไม่เอาเลย
Air Max ค่ะ Nike Air Max
Air Max คำว่า Air Max บางทีมันสวยแต่บาง ผมว่าซื้อพวกกีฬาขาวดำมาน่าขายดีกว่า
Adidas อ่า ซุปตาค่ะ
อ่าบางคนก็จะมาหาซุปตาอย่างเงี้ยมันก็ไม่มีนะ มีติดมาเป็นรอบๆแล้วแต่จังหวะผมไม่ได้ขายเจาะจงแบบไหนแบบนึงนะครับ
แวน
ถ้าบอกให้คัดให้หน่อยผมคัดให้หน่อยให้ผมคู่ละสามร้อยห้าสิบเดี๋ยวผมไปคัดให้ เออเขาขายส่งกันอยู่สามร้อยบาทเบอร์ใหญ่
ฟิล่าค่ะ
ก็มีนะมีปนมาก็อีกอีกอีกรูปทรงอีกอีกคือมีตลอดนะครับแต่ว่าจะมาเจาะจงแบบนึงเอาเป็นสิบสิบคู่เงี้ยผมผมไม่มีเพราะผมเป็นร้านส่งนะครับ ถ้าอย่างนั้นคุณก็ต้องไปดูที่เขาตัดส่งแล้วเขาไปแยกขายอีกทีแล้วกันตัดส่งจากผมไปเขาก็จะไปแยกขายอยู่สองร้อยบาท นะครับผม
Adidas ค่ะ
อืม ไอ้รุ่นเนี่ยที่พี่น้ำหยิบมาเมื่อกี้รุ่นใหม่ๆเลยนะ ก็ติดมาหลายคู่อยู่เหมือนกัน แต่ว่าถ้าเทียบกับตัวขาวดำพวกนี้นะ ตัวขาวดำอย่างพี่น้ำหยิบมาไอ้ตัวนี้ขายดีกว่า ก็ต้องดูด้วยนะ ต้องคำนวณการขายนะ ตัวรุ่นไหนขายดีกว่าเราเลือกตัวนั้นนะ อย่าเลือกที่ตัวเองชอบนะครับ มีติดติดร้านไว้เยอะๆมันก็จะได้เปรียบนะครับผม
แล้วเราก็จะได้ลูกค้าที่หลายรูปแบบเหมือนกัน
ใช่
เพราะว่าแต่ละคนน่ะมาหาไม่เหมือนกันไงชอบไม่เหมือนกัน ถ้าเลือกที่ตัวเองชอบอย่างเดียวมันก็
ไม่ได้ขายหรอก
ขายไม่ได้ไง
ไอ้นั่นเจ๊งเดียวอะ แบบจับแล้วแบบโชว์ไปโชว์ในร้านอะโอ้โหไอ้เรื่องนี้
ฟิล่าค่ะ
มันมันยากเจาะเจาะกลุ่มมันยาก <coughs> ลองดูนะครับมือใหม่หัดขายก็พยายามเลือกตลาดที่มันตอนนี้เลือกตลาดลงได้ง่ายแล้ว ไม่ต้องกลัวครับลงได้ทุกตลาดนะครับผม
Nike Air Max ค่ะ Nike Puma ค่ะ Kappa อืม เห็นไหมคนนั่งหันหลังหันหลังชนกัน Kappa ค่ะ เนี่ยตัวนี้เป็นผ้าใบนะคะ เป็นงานผ้า เป็นผ้าใบเลย Fila เป็นงานลำลองใส่เที่ยวอ่ะ ตัวนี้เป็น Prospect ค่ะ ทรงสวยมาก New Balance ทรงเรียว เนี่ยเป็นลำลองนะ Adidas ค่ะ ประมาณสี่สอง ไซส์ผู้ชายหมดเลยเนี่ยที่เปิดมาเนี่ย ไนกี้นะคะ New Balance
ค่อนข้างหลากหลายนะครับ คือพอพี่น้ำเปิดแล้วเนี่ยผมก็จะโยนกองเข้าไปข้างหลังนะ มันก็จะปน มันก็จะปนอย่างนี้ทุกรอบนะ ผมก็ไม่ได้จำว่ากองไหนกองไหน เพราะฉะนั้นลูกค้าบางทีถามว่ากลุ่มนี้อยู่ไหนบางที ถ้ามันขายไปแล้วก็แล้วกันนะ แต่ว่าบางทีในผมบางทีก็กลับไปหาไม่เจอรองเท้ามันเยอะอะ พอพรุ่งนี้มันก็มาอีกอะแต่บางทีไม่ได้เปิดผมก็โยนเข้าไปในกองเพื่อตั้งตั้งกองเอาไว้อะครับ ถ้าเห็นข้างหลังเนี่ยตรงนู้นอะ อันนั้นร้อยกว่าคู่นะที่เปิดเมื่อวานก็ไม่ได้ถ่าย แต่บอกกันเลยว่าถ้างานประมาณกีฬาหรือว่า สำหรับใครที่จะซื้อใส่มันคู่สองร้อยค่าส่งต่างหากนะครับผมก็วิดีโอคอลขอวิดีโอคอลดูได้เลย ให้พูดชัดเจนเลยนะครับบางทีพี่น้ำไม่เข้าใจบางทีผมโทรมาผมไม่เข้าใจว่านึกเป็นลูกค้า บอกว่าซื้อใส่อยากวิดีโอคอลดูจากกองได้เลยกองมันตั้งอยู่อย่างเงี้ยก็จะเอาเบอร์อะไรก็บอกเอาพี่น้ำก็จะหยิบให้ดูทีละคู่ ซื้อใส่ก็คู่ละสองร้อยค่าส่งต่างหากแค่นั้นเองไม่ไม่ยากนะครับ ซื้อใส่ได้ซื้อใส่ได้ เอาละครับมีกระสอบหนึ่งแล้วกัน อันนี้เขาเรียกว่างานผ้านะครับผม
อันนี้เป็นรุ่นกันชนอ่ะ
มีหลายยี่ห้อนะครับ เป็นรุ่นที่มีกันชนแบบนี้
อันนี้เฮากิน อ่า เฮากิน
เอากินในยี่ห้อแพงของอังกฤษบางคนไม่รู้จักโยนออกเฉย
ลอตโต้ค่ะ เอ้ย ไม่ใช่ตัวนี้ อัมโบ อัมโบ
อัมโบ เฮด
เฮดค่ะ ไนกี้ เนี่ยยังใส่วิ่งนะ สบายเลย ไนกี้ค่ะ สวย Adidas Stan Smith ค่ะ
อ่า Stan Smith ก็มีเป็นบางคู่ช่วงหลังมันไม่สวยนะครับ มันเป็นฤดูมันด้วยนะการคัดของอะ่ะ มันไม่ใช่ว่าคัดแล้วมันต้องมีตลอดไม่ใช่นะ
มันเป็นรอบๆ
มันเป็นรอบๆว่ารูปแบบนี้จะมาแบบไหนแต่ว่าเป็นงานของผมคือเป็น
เฟล่าค่ะ
Nike Adidas เป็นหลักแค่นั้นเอง
เนี่ย นี่คือ
บางคนไม่เข้าใจ
ซาลาเซนเจอร์นะคะ
แต่อธิบายยังไงคนไม่เข้าใจก็จะไม่เข้าใจอยู่ดี เอาเป็นว่าของผมนี่คือร้านผมสามารถคัดเองได้ จะชอบแบบไหนก็มาคัดเองจากรองเท้าหลายๆร้อยคู่แล้วกัน อ่า คัดได้ก็ได้ไม่ได้ผมก็ไม่ได้ว่าอะไร เพราะผมให้คัดอยู่แล้ว
อืม
จะคัดทางวิดีโอคอลทางไลน์ ผมแนะนำอยู่ต่างจังหวัดวิดีโอคอลทางไลน์หรือใครไม่สะดวกมา
ฟิล่าค่ะ
แต่ถ้าใครหลังเลิกงานอยากมาผมอยู่ศาลายานครปฐมนะครับ อยู่ในชานเมืองในกรุงเทพอยากมาก็ได้ จะหลังเลิกงานสองทุ่มสามทุ่มก็ได้นัดได้
อ่า หลังเลิกงานก็มาได้ค่ะ จะมากี่โมงก็ได้
อืม
Adidas นะคะ Adidas ค่ะ บางคนเลิกหกโมงไม่กล้ามา มาได้หมด
มาได้หมดเลยครับเขามากันหมดแหละ
ขอให้นัดนะคะ
ถ้าไม่สะดวกก็วิดีโอคอลเดี๋ยวไปส่งให้ก็ได้ มันก็เลือกทีละคู่ไงมือใหม่ๆอย่าคิดว่าการมาครั้งแรกขอดูก่อนไม่ใช่นะครับ
ใช่
การมาครั้งแรกผมว่าครั้งแรกน่าจะวิดีโอคอลนะ เพราะว่าข้อหนึ่งเลยคุณวิดีโอคอลไม่ได้มันจะได้ไม่ต้องเสียเวลามา
ถูกต้อง
มันคิดผิดเลยอะที่ว่าครั้งแรกมาผมมันเสียเวลา
อืม
อันนี้มันเสียเวลาของจริงเลย
แล้วก็เสียค่าน้ำมัน
กว่าจะมาวันที่ว่างจะมาวันอื่นก็มาคือครั้งแรกคุณวิดีโอคอลไปเลย เออ มันจะชัดเจนกว่า
อืม
ก็คือคุณก็ได้เห็นเนี่ยอย่างพี่น้ำหยิบมาอย่างเงี้ยคุณจะเอาไหมอย่างเงี้ยเออ
แล้วให้ดูพื้นด้วยเป็นไง
อ่าอย่างเงี้ยแหละ แล้วก็แล้วก็
เวลา วิดีโอ
อธิบายว่าเบอร์นี้เบอร์อะไรยี่ห้อเนี้ย มันจะง่าย
ใช่
ครั้งแรกวิดีโอคอลไม่ใช่ครั้งแรกมาดูคอลไม่ใช่ มันมันคิดยังไงผมไม่ได้คือไม่ต้องเสีย ถ้ามันไม่ใช่ ถ้าวิดีโอคอลแล้วมันไม่ใช่ มันจะได้ไม่ต้อง ถ้ามันไม่ได้อะ
มันจะได้ไม่ต้องเสียเวลาไง
ไม่ต้องเสียเวลาไง เออ อันนี้ต้องเข้าใจเนี่ย
เวลา
บางคนไปคิดกลับกันหมดเลยว่า <laughs> ครั้งแรกมาดูก่อนดูก่อนเดี๋ยวผมไม่ใช่แนะนำคลิปในโรงเกลือนะ ผมไม่ใช่แนะนำคลิปในโรงผมไม่ใช่คนเขมรนะที่ว่าผมทำคลิปไปแนะนำสินค้าแล้วไปดู นี่คือการหยิบให้ดูทีละคู่กับการเหมานี่มันคนละเรื่องนะ
อืม
เขมรเนี่ยจะให้เหมาแล้วยกแพ็คไปไม่มีใครหยิบให้ดูทีละคู่หรอกการวิดีโอคอลคือหยิบให้ดูทีละคู่คือการเลือกทีละคู่ด้วยตัวคุณเองเหมือนกันเป็นเพื่อนกันทางไลน์แล้วเปิดวิดีโอเลือกได้เลยอะไรเงี้ย ซึ่งเวลาลูกค้าที่ซื้อไปใส่ก็ทำแบบนั้นอยู่ ถ้าเขาอยู่ต่างจังหวัดโอ้โหไอ้ครั้งแรกมาก่อนไม่ต้องมาแล้วครับเชื่อผมดิ วิดีโอคอลมันก็ชัดเจนให้หยิบให้ดูจากกองพวกนี้แหละว่าได้ถ้าไม่ได้ก็จะได้ตรงจบตรงวิดีโอคอลไปเลยไง
ต้อง
จบไปเลยจบไปเลยไม่ต้องเสียเวลาค่าน้ำมันมาอ๋อมันไม่ใช่กลุ่มนี้เออจบเลยงั้นมันกลายเป็นเสียเวลา ตัวเองอ่ะ
พูม่า ฟิล่าค่ะ
การวิดีโอคอลก็ก็ต้องดูด้วยว่า
ซาลาเซนเจอร์
เดี๋ยวว่าโอ้ไอการจะมาต้องมาวันนู้นมาวันนี้เอาเป็นว่าคุณจะมาวันไหนก็แล้วแต่ให้ของมันเข้าแล้วกัน
อืม
อย่ามาวันที่ของไม่เข้าแล้วคุณตัวคุณว่างคุณค้าขายแบบนี้คุณ คุณเจ๊งตั้งแต่คิดอ่ะ จะมาวันที่ตัวเองว่างอ่ะ มันมันไม่มีต้องมาวันที่ของเนี่ยเพราะผมเป็นเป็นร้านส่งเราก็ลองมาเลือก
ถูก
ที่ให้เลือกแล้วนะแล้วแต่ลูกค้าจะขายดีไม่ดีอยู่การเลือกของลูกค้าแหละ แนะนำอะไรมากก็ไม่ได้เพราะแต่พอลูกค้าบอกให้แนะนำพอมาถึงแนะนำจริงๆไม่เอาผมก็งงไป บางทีเลือกรองเท้าขี้เหร่ไปหมดเลย เฮ้ยทำไมรองเท้าสวยๆไม่เอาอะไรเงี้ยบางทีประสบการณ์ขายเขาไม่มี
เออ เราก็งงใช่
เออ ทรงกีฬาเนี่ยอัดเข้าไปเลยในร้านเนี่ยไอ้ตรง Nike Adidas ที่เป็น Nike Adidas เนี่ยเบอร์ผู้ชายอัดอัดอัดเข้าไปในร้านเลย เบอร์ผู้หญิงก็ติดแวนติดไนกี้เหมือนกันเข้าไปนะจบ บางทีเลือกมาโอ้โห แม่งรองเท้าสวยแม่งเป็นร้อยเลยเลือกขี้เหร่กูมาซะหมดเลยอะไรเงี้ย โอเค แค่นี้แหละ
โอเค ก็ตามนั้นค่ะใครอยากจะมาคัดถึงที่ก็โทรเข้ามาคัดได้เลยนัดกันก่อนนะ
โอเค ไว้รีวิวให้ดูใหม่นะครับผมถ้ามาอีก สามสี่ วันถ้ามีรีวิวก็มีโอกาสก็รีวิวแต่ว่าถ้าเกิดว่า ผมไม่ได้รีวิวให้เขาจำว่าของเข้าทุกวันแล้วกัน
วันธรรมดา
อืมเอาวันธรรมดานะครับวันเสาร์พักหลังอ่าพอหมดฝนแล้ววันเสาร์คงไม่ได้มีมาแล้วล่ะไม่ได้เปิดแล้วล่ะเพราะคงต้องส่งใต้ไปเลย นะครับผม
โอเค เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ
พยายาม ครับผม
สวัสดีค่ะ